นี้นะฮะ
เชิญเลยครับ
ว้าว รางวัลสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี 2024 ได้แก่ อินฟลูเอนเซอร์ผู้น่ารักสดใสขวัญใจมัมหมี่น้องเนยครับ
แสดงความยินดีกับน้องเน
ยินดีด้วยครับกับน้องเนยครับ
ย น่ารักมาก
เขามาจริงๆนะฮะแฟนคลับเยอะมาก
เฮ้ย ใช่นะครับผม แต่วันนี้น่าเสียดายน้องเนยไม่ได้มา ติดภารกิจนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกท่านน้องเนยฝากคลิปนะฮะแสดงความขอบคุณให้กับมัมมี่ทุกๆคนด้วยจะเป็นยังไงดูกันเลยครับ
น้องเนยดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลสุดยอดสาขาอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี จาก Big Project Thailand Top Vote 2024 ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนที่เอ็นดูและโหวตให้น้องเนยจนได้รับรางวัลนี้ปลื้มใจสุด ๆ เลยค่ะ ทุกเสียงโหวตที่โหวตให้กัน ช่างดีต่อกันสุด ๆ เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องเนยมีรอยยิ้ม มีแรงเต้น มีแรงร้องเพลงในทุกๆวันต่อจากนี้ น่าเสียดายมาก ๆ เลยที่น้องเนยติดภารกิจไม่สามารถมาทักทายพี่ๆทุกคนในวันนี้ได้ แต่วันนี้น้องเนยมีเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ ให้ทุกคนด้วย ไปดูกันเลย
น่ารักไหมไม่รู้แต่รู้ที่รักไม่รู้ใจอยู่แต่แอบไม่พักเพราะว่าไม่รักไม่ใช่เปิดใจ ใจได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาจะเหงาก็โอเค กับไม่โดนเทแล้วหัวใจ
สุดท้ายนี้น้องเนยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากอสมท และไปรษณีย์ไทยที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ น่ารักที่สุดเลย และขอยินดีกับทุกรางวัลในแต่ละสาขาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
bye bye จ้าและนี่คือสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี
ยินดีด้วยครับน้องเนยน่ารักจริง
เหมาะสมมากๆเมื่อสักครู่ไม่อยากพูดชื่อเพราะว่าคือเนี่ยแหละคือของจริงไง
เหมาะมาก ใช่ไหมของจริง
คุณต้องเต้นได้นะ เต้นได้ไหม
ได้แต่มันจะเขินเกิน
<laughs>